หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น พระเดชพระคุณหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต พระอริยเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของพวกกายทิพย์ มีภูตผีพญานาค เทวบุตรเทวดาเป็นต้น เหล่าทวยเทพมักเรียกชื่อท่านว่าหลวงพ่อน้อยสัตย์ซื่อ ท่านถือสัจจะและมีวาจาสิทธิ์ ท่านอุปสมบทถึง3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายได้ถวายตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทโดยย่อว่า ให้เที่ยวไปองค์เดียว อยู่คนเดียว และตายคนเดียว ท่านมีความรู้ภายในพิสดาร สามารถรู้ภาษาสัตว์ได้ ไม่ว่าสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ โดยเฉพาะจระเข้กับงู ท่านสามารถสั่งสอนให้อยู่ในโอวาทได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านถือคติธรรมว่า ชีวิตสมณะมีเพียงบาทใบเดียวก็อยู่ได้และเพียงพอแล้ว ปีพุทธศักราช 2513 ท่านถึงที่สุดแห่งธรรมที่ถ้ำน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2445 ณ บ้านกุดเกษียณ ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายทันและนางบัพพาครองยุทธ ปีพุทธศักราช 2465 อายุ 20 ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ณ วัดเขื่องกลาง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาจึงได้ลาสิกขา เมื่ออายุได้ 43 ปี ท่านบวชเป็นพระมหานิกายอีกครั้งหนึ่ง ที่วัดคูขาด บ้านศรีสุข ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้เข้าศึกษาอบรมพระกรรมฐานกับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาบโล ณ วัดป่าแสนสำราญ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาจึงได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตเมื่ออายุ 47 ปี ในวันพุธที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2491 ณ วัดบ้านโนน โดยมีพระครูพินิจศรีละคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาทรายเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาจันทร์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช 2492 เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดอุดม